สวัสดีท่านผู้ชมนะครับสำหรับ ทุก ลิ้นพัน โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมา สอน เอ้ยไม่ได้มาสอนนี่มารีวิวนะครับ มารีวิวที่จะไปอนาคตหรืออดีตได้นะครับ โดยที่ต้องใช้เครื่องนะครับ เป็นเครื่องคุณเคยดูในหนังโดเรมอนหรือเปล่าครับ ที่มันเข้าไปในลิ้นชักแล้วก็ลงไปแล้วก็จะมีเครื่องนะฮะ มันก็จะสามารถไปอนาคต อดีตได้นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ในปัจจุบันนะฮะ จึ๊บนี่ฮะ เครื่องที่ผมว่านะครับ ตอนนี้ดูสถานที่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นทรายนะฮะ เป็นทราย แล้วก็มีอะไรหรอนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็ได้ใส่เจ้าตัวไอของใหม่อะไรขึ้นมานะฮะ โอเค ตรงนี้ครับก็ต้องเอาทรายมาใส่ครับ แล้วก็เอา hopper มาวาง เพราะว่าได้เป็น DNA นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับถ้าคุณอยากไปไหนคุณก็เอา hopper วาง แล้วก็เอาเจ้าตัว ป้ายนะครับมาแปะไว้นะครับ มันก็จะอ่านและพาเราไปนั่นเองนะครับ ถ้าเราอยากไปเราก็ต้องมายืนอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็กดนั่นเองนะครับ กดปุ่มตรงนี้นั่นเองนะครับ แต่เราจะมาดูเครื่องกันก่อนเลยนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถเอาของ ที่อยู่ตรงนั้นนะไปได้นะครับ นะฮะก็ไม่สามารถเอาของไปได้นั่นเองนะครับ ผมก็จะไม่เอาของไปนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าคุณอยากเอาไปนะครับ ให้มีกล่องเอาไว้นั่นเองนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นในตามนี้นะฮะ ถ้าผมสมมุติว่าผมถือตรงนี้นะฮะ ดูไว้นะครับว่าฝนตกพอไปที่นั่นฝนจะไม่ตกนั่นเองนะครับ จะหยุดตกทันทีนะครับ เพราะว่าเป็นอดีตแล้วนั่นเองนะครับ ผมจะไปสัก1,100,000 ปีนั่นเองนะครับ โดยไปอียิปต์นั่นเองนะครับ เอาทรายมาวางไว้ด้วยนะครับ ก็คือสถานที่โบราณนั่นเองนะครับ กับเครื่องอำนวยความสะดวกตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาไปกันเลยนะครับ ซึ่งเราจะมาอยู่ตรงนี้ครับ กด แล้วเราก็ กดอยู่อย่างนี้นะฮะ แล้วเรา เดี๋ยวเรามาไปกัน ให้เราอยู่ตรงพรมแดงนั่นเองนะครับ กดคันโยกลงครับ แล้วก็นับ1ถึง3ครับ1 2 3ไปกันเลย โอเคครับก็ถึงแล้วกับสถานที่โบราณที่ผมว่านั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้พอมามันจะปิดไอตัวนี้เห็นไหมครับ โลกปัจจุบันนะครับ เราต้องการไปโลกปัจจุบันหรือเปล่าให้เรากดคันโยกลงนะครับ เพื่อเราจะกลับไปเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ 100,000 ปีนะครับ ซึ่งตอนนี้เมื่อกี้มันบล็อกทรายใช่ไหมครับ ผมก็มันก็เปลี่ยนเป็นบล็อกหญ้านั่นเองนะครับ ตอนแรกมันเป็นบล็อกหญ้าที่ปัจจุบันนะครับ ตอนนี้มันเป็นบล็อกทรายแล้วนะครับ มันก็เปลี่ยนนะฮะ โอเค กล่องของเราครับของก็ยังอยู่เดิมครับนี่เดี๋ยวเราเอาของไปสถานที่โบราณที่ผมว่ากันเลยนะครับ โดยผมก็ปิด mod เรียบร้อย ปิดม็อบ mod ม็อบ mod อะไรนั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เหมือนเดิมนะฮะ มันจะเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกไปปัจจุบันอนาคตได้นะครับ โอเค มาครับ เดี๋ยวเรามาหาที่กันเลย มันน่าจะอยู่อียิปต์ อียิปต์มันน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ นั่นไง โอ้ย แบตเตอรี่ต่ำโอเคนะครับ 100,000 ปีครับทรายกบที่นะครับ ก็เป็นอะไรที่เหมือนจริงมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลยนะครับ โอเค นี่นะฮะ ก็เป็นที่แรกนะครับ เป็นข้างบนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่เราจะไปดูข้างล่างกันนะครับ ตรงนี้ครับ ก็คนก็ต้องรู้อยู่แล้วนะครับ ถ้าขุดลงไปครับ มันก็จะลงไปแล้วก็ไปเจอ TNT นะครับ ผมจะขุดตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ โอเค นี่ครับสถานที่โบราณนะครับ ที่ผมว่านั่นเองนะครับ ก็ได้มาถึงแล้วนะครับ ตรงนี้ครับก็เป็นที่กบนะฮะ มันก็เป็นทรายกบมาอย่างนี้เลยนะครับ มันเป็น 100,000 ปีนั่นเองนะครับ 100,000 ปีนะครับ มันก็ต้องมีทรายถมพัดลมพัดมาทรายก็ต้องไอ้กบเป็นธรรมดานั่นเองนะครับ เป็นธรรมชาติของมันนะครับ ไม่ต้องไปโทษใครทั้งนั้นนะครับ โทษธรรมชาติอย่างเดียวนะครับ ที่กบมันนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะพาไปปัจจุบันด้วยนะครับ ผมก็ได้เตรียมของมานะฮะ แล้วเราจะมาขุดกันนะครับ อ๋อ ตรงนี้ละกัน ขุดไป ขุดไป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  โอ้นี่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรา ขุดตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อ จะได้ขึ้นมาได้ทันนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ โอ้ยโอเค ขุดไปขุดไป ขุดไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราเก็บพวกให้หมดนะครับเราจะได้ขึ้นมาได้นะครับ ขุดตรงนี้ด้วย ซึ่งทำไมไม่มีมัมมี่นั่นเองนะครับผมก็ได้ปิด พวกมอดพวกที่พวกอันมอดอันตรายที่จะเกิดนะครับผมก็ได้ปิดไว้นะครับเพื่อไม่ต้อง จะได้ไม่ต้องเสียเวลาให้มากนะครับ โอเคเดี๋ยวเราขุดขุดขุด ขุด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 โอเค ก็น่าจะพอแล้วนะครับ เราก็จะลงไปกันเลยนะครับเราก็จะลงไปแบบเจ็บๆตัวหน่อยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ทุบทิ้งครับ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรนะฮะโอเค กล่องก็มีมรกตนะครับมรกตกับ เจ้าเนื้อนะครับแล้วก็อะไรไม่รู้นะฮะ เป็นสมุดนะครับเวทมนต์นะครับ ทองครับมรกตอีกแล้วครับ อ๋อ อันนี้ก็เป็นสมุดครับสมุด อันนี้ก็เป็นทองแล้วครับอันนี้ก็เป็นเหล็กนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราเก็บไปด้วยนะครับเก็บกล่องไปด้วยเลยนะครับ ซึ่งทำไมผมถึงลงมาอย่างนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนระเบิดตัวเองตายนะครับ ผมจะขุดที่นี่ครับทำไมมันมีนะฮะ นี่นะครับนี่คือระเบิดนั่นเองนะครับ มันคือระเบิดระเบิดระเบิดครับ ขุดขุดโอเค แมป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  โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไปกันเลยนะครับ เราต่อบล็อกอันนี้ก่อนบล็อกอันนี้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  ไปสูงสูงยาวๆไปยาวไป โอเค ก็ถึงขั้นสูงสุดแล้วนะครับปิดไปเลยครับการตกนะฮะการคนที่มาดูผมขุดเอาไว้ตกนะครับ แล้วก็ ผมก็ ทิ้งนี้ไว้นะฮะ โอเค กล่องเอาวางไว้นี่ อันนี้ก็ทิ้งนะครับ มันไม่มีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวเราจะเอา ไอ้พวกนี้นะครับ กลับไปกับเราด้วยนะครับ ซึ่งเวลากลับไปนะครับ ผม เจ้าตัวนี้ใช่ไหมครับ เห็นว่ามันจะลดนะครับ แต่เรากลับไปปัจจุบันมันก็จะไม่ลดนั่นเองนะครับ มันก็เป็นอะไรที่สุด เอ้ย เดี๋ยวดิ ผมขึ้นไม่สุดเลย โอ้ ไม่เป็นไรครับ มีทางขึ้น โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่ เจ้าตัว ไอ้นี่กันเลยนะครับ ตัวย้อนเวลาของเรานะครับ กลับไปกันเลยนะครับ ซึ่งเราก็จะเอาทองกลับไปนะฮะ โอเคครับ เราจะเอากลับไปด้วยเหรอ ผมว่าผมไม่เอากลับไปดีกว่านั่นเองนะครับ ผมว่าผมไม่เอากลับไปนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลย ถ้าผม อันนี้คือผมต้องมีกล่องไว้นะครับ แต่ถ้าผมถือไว้อย่างนี้นะครับ กลับไปปัจจุบันนะฮะ มันก็จะ ไม่เหมือนเดิมนะครับ กลับไปปัจจุบันนะฮะ มันก็จะหายไปหมดเลยครับ ของพวกนี้นะครับ ผมแค่มาขุดให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ว่ามันมีอยู่จริงครับ เครื่องนี้แล้วก็ปราสาทนี้นะครับ โอเค คลิปหน้านะครับ ผมจะพาไปดูเจ้า jungle อะไรนั่นนะครับ ที่มันเป็นวัดป่าที่ลึกแสนลึกครับ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะฮะ กดนี่ครับ หนึ่ง สอง สาม โอเคครับ ก็กลับมา ที่เดิมนะครับ ซึ่งของของเราครับ ก็ ไอตรงนี้มันลดใช่ไหมครับ มันก็เป็นบั๊กของเครื่องเจ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งบั๊กนี้ดีมากนะครับ นี่เลยนะครับ ซึ่ง นี่นะฮะ โอเค ก็นะครับ ก็กลับมาที่เดิมนะฮะ นี่เห็นไหมครับ ว่ามันเปลี่ยนไปนะฮะ อียิปต์นะครับ 1,000 ปี อันนั้นโลกปัจจุบันนะครับ นี่มันเป็นทรายใช่ไหมครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย